แจกสูตรข้าวต้มค่ะบอกเลยว่าทำง่ายมากข้าวต้มปลาแซลมอนนะคะถูกใจมัดใจสามีแน่นอนต้องมีเลยนะคะ
ไม่ต้อง
คือสามารถซื้อได้ในดองกี้ทั้งหมดเลยค่ะ เตรียมหั่นปลาเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ คือนันจะเลือกเป็นแซลมอนนะแล้วก็ใช้เป็นไข่ปลานะคะ แบบนี้เลย ความเคล็ดลับอร่อยเนี่ยก็คืออยู่ที่ไข่ปลาด้วยค่ะ เพราะว่าไข่ปลานะคะจะทำให้มันรสชาติแบบเข้มข้นขึ้นเธอ หั่นปลาหั่นปลาอะไรว่าไปแบบนี้ คือคุณผู้ชายเขาอยากกินปลาขาว ฉันอยากกินแซลมอนก็เลยต้องแยกเป็นสองหม้อสองแม่อะไรว่าไป น้ำเดือดปุ๊บลงปลาเลยค่ะคุณแม่ค่ะถ้วยถ้วยเนี้ยมันคือถ้วยปรุงรสของญี่ปุ่นแกมันดีมากเพราะว่าไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมเลยใส่แค่ถ้วยนั้นลงไปเลยมัน feel คล้ายข้าวนอบ้านเราอะแต่อันเนี้ยเป็นถ้วยน้ำไปเลยตักน้ำฟองๆออกนะคะแล้วก็ใส่ข้าวลงไปต้องเก่งมาจากไหนจ้าแค่เอาทุกอย่างมาต้มรวมกันค่ะ
ไปเลยค่ะ
คืออร่อยมากคือที่สุดของที่สุดพอน้ำเดือดครบพร้อมค่ะ ตักทานได้เลยค่ะ จะบอกว่านี่เป็นเมนูกันตายนะคะ คืออร่อยมากเธอทุกอย่างคือดีมากแล้วก็เติมผงโรยนัวเข้าไปแบบนี้นะคะ โอ๊ยโอ๊ยใช่ใช่ใช่มีปลา มีปลาปลาเนี้ยปลาญี่ปุ่นจะไม่เหมือนปลาไทยแก คือมันจะหวานเค็มลงตัวนะคะ
ไม่คาว
นัวมากอร่อยสุดๆ
เพราะว่ามันไม่คาว
ไปทำตามกันได้นะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างซื้อที่ดองกี้ได้เลย